สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ นะครับพ้อกันตอนเย็นนะครับวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้ได้มาติดตามรถของลูกค้าครับ ทางโพนพิสัย จังหวัดหนองคายบ้านนั้น ตำบลพระธาตุบังพวนนี่แหละ อันแม่นเนาะ นะครับอันนี้พี่น้องทั้ง โพนพิสัยด้วยครับอบต.เละแม่นว่า
ครับผม
เอาอีพ่อจะมาหนีดูพ่อใหญ่สั่ง จะมาเว้าความมั่นใจดู
สวัสดีครับสวัสดี
หวัดดีครับ ถือว่า
อ่า
เป็นยังไงเป็นยังไงเพิ่นเล่าคือฮอดคือถึง
ครับ ทีนี้ เพิ่นฮอดว่า
เราอยากเห็นรถเรา
เห็นแต่ของผู้อื่นแท้ว่าซั่น
เออ
ของผมคือบ่เห็นจักเที่ยว่าซั่น
เออ
อันนี้แต่อาจารย์เราสิมาถ่ายเบิ่งดอกก็เลยว่างั้นเนาะ
เออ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 ผมก็รับปากอีเดียนล่ะ
ก็เห็นแล้วครับ ครับอันนี้ก็คือ
อืม
99แล้วล่ะ
ครับครับ
ครับมาลงสีไปแน่แล้ว
ครับ
ซุมบางคนซุมใดถอดได้เฮาก็ถอดไปพ่นสี
เออ
ก็เหลือ เก็บงานแหน่เล็กๆน้อยๆ
ครับครับ
ครับ คือหม้องไหนมันเฮา เฮ็ดรุ่นก่อนไป
ครับ
มันบกพร่องหม้องใด
ครับ
เฮาคิดได้ใหม่เฮาก็แก้เฮ็ดไปแล้วก็แก้ให้มันดี
อืม ครับ
ครับคือว่าเฮ็ดไปก็อยากให้ลูกค้าพอใจ
ครับ
เฮาไปไกลเท่าใดเฮาก็ยิ่งลำไรเข้า
ครับ
ถึงสิช้าแหน่ก็อดเอา
ครับ
ครับเพราะว่าคือในใจของช่างนี่บ่มีหยังดอกบ่มีนอกมีในมีแต่อยากให้ได้ดี
อืม ครับ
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 ก็จะก็ช้าแหน่
ครับ
ก็คือให้ได้ใจเจ้าของ
ครับ
ครับ เพราะว่าช่างก็ ละเอียดพอสมควร
ครับพ่อใหญ่เปียกก็บ่ได้นิ่งนอนใจเด้อครับเด้อลูกค้าเพิ่นบ่สำบายใจ
คัน ครับก็มาหากันซุเที่ยล่ะ
ยากปานใดผมก็มานะครับ
<laughs>
ยากปานใดก็มาติดตามให้ครับ
ครับหลังคาก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นั่งได้แล้วกันฝนได้แล้ว
นี่แหละครับ พุ่นน่ะบางโคนเหลี่ยมโยมๆอยู่พุ่นน่ะ ครับ อีหยังก็ใกล้แล้วล่ะครับ
อันนี้ก็ ขา
นะครับ
เลี้ยวขาหยังขาดเกิดเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ยังสิสาดสีให้อยู่ดอกเครื่อง
ครับ
สีไม้ต้องคือโค้งหมดละ
ครับ
คอยเสียก็ต่อให้ยาวๆเลย
ครับครับครับ เอาสรุปแล้วท่านบอกว่า
ท่านครับท่าน
ปลายเดือนมีนานี่ท่านบ่
ครับท่านครับได้ก่อนไถนาหดอยู่
ท่านไถนาหดอยู่แม่นบ่ โอ้ได้ก่อนไถนาหดเด้อครับเด้อ
แม่น ได้หัดซะก่อนอยู่
เอาเรารับปากเราจะ
ครับได้ครับแน่นอนครับได้
โทรมาไล่เราหลวนเรารับปากปานนี่ นะครับเด้อเอาขอขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ